สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาจากกลุ่มการติวเตอร์กลุ่มที่ แปด ค่ะ หรือ Number One Tutor นะคะ สมาชิกของเรานะคะก็มีอยู่ สาม คนค่ะ คือเด็กชายเจษฎาพรรังแก้วค่ะนายนะคนนี้นะคะเป็นเลขานุการของเราเองค่ะสองนะคะ เด็กชายวรการจัตตกุมารนะคะ เป็นรองประธานของเรานะคะ ส่วนดิฉันนะคะเป็นประธานนะคะชื่อ จิรพัฒน์แสงสุวรรณค่ะ กลุ่มของเรานะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาทำข้อสอบโอเน็ตนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาก็ถามว่า ข้อความตอนใดเป็นข้อความแสดงข้อคิดเห็นนะคะ เราก็จะมาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ หนึ่ง Ketogenic Diet คือการลดน้ำหนักที่เน้นอาหารประเภทไขมันและโปรตีน พร้อมกับงดแป้งและน้ำตาล สอง หลักการก็คือไม่กินแป้งทำให้ไม่มีคาร์โบไฮเดรตไปช่วยสร้างพลังงาน สาม ทำให้ร่างกายดึงไขมันที่สะสมอยู่ออกมาใช้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสี่นะคะ ส่วนผู้ที่มีภาวะเบาหวานควรอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดค่ะ
เราก็จะเน้นคำว่าควรนะครับ
ก็ควรนะครับก็จะเป็นข้อคิดเห็นนะครับ ข้อข้อคิดเห็นก็คือการออกความคิดเห็น หรือจินตนาการไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ ข้อคิดเห็นก็จะมีตัวอย่างอยู่เช่น ควรนะน่าอาจนะครับ
ส่วนข้อเท็จจริงนะคะ เราก็จะมาอธิบายคือ มีที่อ้างอิงและความน่าเชื่อถือมากที่สุด มีหลักฐานเกิดขึ้นจริง เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะคำว่าควรก็เลยจะตอบในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็เลยจะตอบในข้อที่สี่ค่ะ ตอนที่สี่นะคะ ค่ะ วงกลมเลย ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ